สวัสดีค่ะ ตามติดชีวิตเมียฝรั่งสวีเดน มาพบกับ แมวลุงมี่อีกแล้วนะคะ วันนี้เราพามาที่ชายแดนนอร์เวย์ค่ะ
วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ เราก็จะขับรถไปที่ ชายแดนของประเทศนอร์เวย์กันค่ะ จากเมืองที่แมวอยู่นะคะ ไปถึงชายแดนประเทศนอร์เวย์ขับรถไป 35 นาทีค่ะ จากสวีเดนไปนอร์เวย์ข้างทางก็จะมีทะเลสาบเยอะมากๆนะคะ เราขับรถกันแค่อึดใจเดียวก็ถึงแล้วค่ะ เข้าไปแลข้างในกันเลยนะคะ ว่าจะมีอาหารไทยขายหรือเปล่าค่ะ ทางเข้าก็จะเริ่มต้นด้วยขายดอกไม้นะคะ และตรงนี้เป็นตู้ที่หยอดขวดและกระป๋องค่ะ อันนี้เป็นผงซักฟอกนะคะ และก็มีของเล่นให้น้องหมาน้องแมวเยอะแยะเลยค่ะ โซนนี้ก็จะมีขนมเยอะมากๆเลยนะคะ เขาทำและก็อบสดๆกันตรงนี้เลยค่ะ ลูกค้าที่มานะคะ ส่วนมาก 90% เป็นคนจากฝั่งประเทศนอร์เวย์ค่ะ เพราะของที่นี่จะถูกกว่าฝั่งประเทศนอร์เวย์ประมาณครึ่งหนึ่งเลยค่ะ มาเจอขมิ้นค่ะ กิโลละ300โครนนะคะนึกว่าเขาขาย17 โครนค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเนื้อหมูนะคะ ตั้งแต่หมูสามชั้นและก็เนื้อแดงเขาจะทำแพ็คๆไว้แบบนี้ค่ะ และนี่คือไส้กรอกของฝรั่งนะคะ ใหญ่มากๆนะคะ ใหญ่ก็เท่าประมาณแขนของเรานี่แหละค่ะ ไส้กรอกนี้เขาจะใช้เนื้อและก็เนื้อหมูบดผสมกันค่ะ แมวไม่กินนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเนื้อสัตว์ป่านะคะพวกเนื้อกวาง เนื้อหมูป่า และก็เนื้อกระต่ายค่ะ และเกือบทุกห้างของสวีเดนนะคะ ก็จะต้องมีนี่ค่ะพวกโลอมนะคะ โลอมโลกวาบต่างๆค่ะ หวานหวานของที่เด็กชอบนะคะ ไปเล่กันเลยค่ะ ว่าโลอมที่นี่หน้าตาเป็นแบบไหนบ้างค่ะ อันนี้เป็นช็อกโกแลตข้างในนะคะ เขาจะทำเป็นรูปไข่ค่ะ นี่ก็อุปกรณ์ที่เขาให้เตรียมไว้ให้ซื้อนะคะ ก็มีที่ตักพร้อมถุงกระดาษหรือว่าใส่กล่องกระดาษใหญ่ๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ เมื่อเราเอาเทตักกับถุงแล้วก็ไปเลือกตักได้ตามใจชอบเลยค่ะ ปลาก็มีนะคะ เป็นปลาโลมาค่ะ แต่ว่าเป็นช็อกโกแลตนะคะ แมวก็ตักตักตักนะคะ แต่ไม่ตักหมาค่ะ แค่ย่างละซ่องค่ะ ไข่ดาวก็มีนะคะ ได้กับเพราร้อนๆสักจานข้าวกันเข้ากันเลยค่ะ หัวใจก็มีค่ะ ลูกกวาดลากซีซั่นนะคะ อยู่ในสงขวดนมค่ะ และก็ตาลายค่ะ มาเดินตกอยู่ในดงโลอมนะคะ ตรงนี้ชอบหมาค่ะสีทองทองนะคะ ตักเลยค่ะ แม่เป็นคนชอบทองนะคะ ก็ตักตักตักค่ะ และก็ได้ ทองมาเยอะแยะเลยค่ะ นี่ค่ะ สรุปร้านนี้ไม่ได้อาหารไทยนะคะ ไปจ่ายตังค์กันค่ะ ได้ก็คือมันหมูแข้งนะคะ เดี๋ยวจะไปทำหมูกระจกค่ะ ยินดีต้อนรับกลับมานะคะ ข้างบนก็เขียนบอกไว้ค่ะ ออกกันไปข้างนอกไปชมแดดค่ะ ไปนั่งข้างหนอเห็นเขากินไส้กรอกกลับเข้ามาอีโรบนะคะ มาเสิร์ฟไส้กรอกไปนั่งกินค่ะ ตอนรอไส้กรอกนะคะ ก็มาเจอไม้ขีดไฟและก็ไฟเช็คค่ะ ก็เลยนำมาฟ้ากันค่ะ นี่นะคะลายรูปแบบเลยค่ะ และยังมีค่าตั้งโต๊ะทำจะป้องกระทิงแดงเทๆแบบนี้เขาวางไว้ให้ลูกค้านั่งกินไส้กรอกด้วยนะคะ
บอรำมะเขือเทศ
ลุงมี่ก็รอเอาไส้กรอกกับขนมปังค่ะ
ค่ะ
ไส้กรอกหมูใส่ขนมปังแบบนี้เขาก็นิยมกินกันค่ะที่นี่นะคะ นุ่มๆร่อยๆค่ะ
ขนมปังร้อนนะคะ วันนี้ร้อนค่ะ อ๋อเนี่ยวิคันอึบนะเด่น
ร้อนนะคะห้าม
วิคันมันอึบนะ
ที่จะเปิดหลังคารถค่ะ เปิดกันไม่เป็นนะคะ ตอนแรกก็ห้าห้ากันค่ะ เพราะว่ารถนี้เป็นรถของลูกชายนะคะ แล้วเราก็เปิดกันได้ค่ะ
ได้เลยนะคะรถหลังคาเปิดได้แต่เปิดไม่เป็นค่ะ ไม่ใช่รถเองนะคะรถโลใช้ค่ะ เลยไม่รู้เปิดตรงไหนนะคะ อ๋อพบแล้วปุ่มลองเลยนะคะ เปิดได้แล้วค่ะ และแล้วก็เปิดได้แล้วนะคะ ตอนนี้ขับรถกลับไปบ้านค่ะ แต่เดี๋ยวจะไปแวะอีห้างนึงนะคะ เพราะห้างเมื่อกี้ ไม่มีอาหารไทยนะคะ เดี๋ยวจะไปแวะอีห้างค่ะ ตอนนี้ก็เคี่ยวกันแต่ เที่ยวกันแต่โลอมนะคะ อากาศร้อนกำลังดีเลยค่ะวันนี้ ลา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  เดี๋ยวไปข้างหน้าค่ะ
และเราก็มาแวะที่ห้างที่ซ่องนะคะ ที่นี้จะมีอาหารจากฝั่งเอเชียเยอะอยู่ค่ะ เข้าไปต่อกันเลยค่ะ ห้างนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะมีคนมาจากฝั่งนอร์เวย์ประมาณ 90% ค่ะ ส่วน 10% มาจากฝั่งสวีเดนนะคะ เราก็ขับรถเข้าไปเพื่อหาที่จอดรถก่อนนะคะ วนไปรอบๆค่ะ เพราะว่าวันนี้คนค่อนข้างมากนะคะ
Det är ledigt, det är ledigt.
Ja, men det är hit vi ska. Det är dit vi ska.
Okej.
Det här är ingen ingång där borta. Ja, om den åker så kan vi parkera där.
ประตูทางเข้าก็เช่นกันนะคะ เข้ามาถึงก็จะเห็นดอกไม้ต้นไม้หลากหลายค่ายอยู่ก่อนเลยค่ะ เราก็จะไปแผนกผักและผลไม้นะคะ นี่อาวุธค่ะ อยากได้โหลหมวงนะคะ แต่ไม่เลยราคาคิดว่าโหลละ17 ที่ไหนได้โหลละ25 โครนค่ะ
อ้าวชื่อโกปีละ
กินไม่ไหวนะคะ โหลนึงก็เกือบ 300 บาทค่ะ
โอ้อินเตทอกัน
Nej, du måste lära dig att titta på.
ลุงมีบออยู่นานเปลืองตังหมาไปกลับบ้านกันเถอะ ก็เลยได้จ่ายไม่เยอะนะคะ ที่ห้างนี้ก็ประมาณ 5,000 บาทค่ะ ก็ไม่ได้ไรหมานะคะ ก็จะมีลูกชิ้นปลาได้ซอสได้ปลาหมึกได้ปลาทู ก็ได้หมูยอนะคะ แค่นั้นเองค่ะ วันนี้ก็ได้พาไปเที่ยวมาสองห้างแล้วนะคะ ให้เห็นความแตกต่างของราคาที่บ้านเราและก็ฝั่งต่างประเทศค่ะ ว่ารายจ่ายมากจริงๆนะคะ ในแต่ละเดือนค่ะ ค่ากับข้าวนี้เดือนหนึ่งหลายตังค์มากค่ะ ถ้าเป็นเงินไทยนะคะ จ่ายเรียบร้อยแล้วกลับบ้านกันค่ะ เพราะว่าวันนี้เบากระเป๋าไปแล้วนะคะ ชมป่าส้นต่อกันนะคะ กับริมถนนที่เราขับรถกลับบ้านค่ะ ที่เห็นไกลๆขาวๆนั่นคือฟางนะคะ เขาเก็บไว้ให้วัวค่ะ ขับกันเพลินน้ำมันหมดแวะเติมน้ำมันก่อนนะคะ ปั๊มน้ำมันอยู่ในป่าค่ะ ระบบก็คือเติมเองจ่ายเองพร้อมนะคะ ไปกันต่อกับวิวทะเลสาบสวยๆเลยค่ะ สวยจริงๆนะคะของจริงค่ะ ฝันอยากมีบ้านริมทะเลสาบแบบนี้สักหลังนะคะ แต่ยังไม่มีเงินค่ะ ถ่ายไปถ่ายมาแบตมือถือหมดแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยต้องขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของแมวค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ